โรคไตต้องรู้ วิธีเลือกผักผลไม้ ฟังโปรบีเลยค่ะ คุณอาจจะสงสัยนะคะ ว่าจริงๆแล้วผักผลไม้เนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกาย มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายต้องการ แต่ทำไมผู้ป่วยโรคไตเนี่ยต้องจำกัดการกิน ทำไมจะต้องเลือกนะคะ เพราะว่าผักผลไม้มีแร่ธาตุที่ชื่อว่าโพแทสเซียมนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยจะต้องศึกษาหน่อยว่าโพแทสเซียมเนี่ยมันอยู่ในอาหารประเภทไหนบ้าง จริงๆมันก็มีอยู่ในอาหารแทบทุกประเภทนะคะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ที่ผักผลไม้นะ ผักผลไม้เนี่ยจะมีโพแทสเซียมมากสุดเลยนะ แล้วเราก็เลยจะมาบอกคุณเนี่ยแหละว่าเวลาเลือกผักผลไม้เนี่ยก็ต้องดูว่าอันไหนโพแทสเซียมสูง อันไหนโพแทสเซียมปานกลาง อันไหนโพแทสเซียมต่ำ เพื่อที่ว่าคุณเนี่ยจะได้ทานให้เหมาะสมกับระยะไตของคุณ ถ้าไตของคุณยังอยู่ในระยะ หนึ่งถึงสาม ไม่ต้องกังวล คุณยังทานผักผลไม้ได้ทุกชนิดเลย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ สี่ ระยะ ห้า แล้ว อี จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สามสิบ คุณคงจะต้องเลือกหน่อยแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณจะทานอะไรดีและทานเท่าไหร่ดี มันทั้งประเภทและปริมาณด้วยนะ อย่างเช่นกลุ่มนี้นะคะ เป็นผลไม้นะที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะ ซึ่งถ้าเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ สี่ ระยะ ห้า ก็ควรจะเลี่ยงนะคะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงผักนะ ผักบ้านเราจริงๆก็มีมากมายนะคะ โพแทสเซียมสูงแบบนี้นะ ก็ไม่ได้มีปัญหากับเรา เราก็ทานในที่โพแทสเซียมต่ำหรือโพแทสเซียมปานกลางก็ได้ แต่พวกนี้เนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงหน่อยละกันนะ พวกผักสีเข้ม และพืชประเภทหัว เช่นมันฝรั่งนะคะ หัวปลีฟักทองมันเทศดอกกระหล่ำอย่างนี้นะคะ พวกนี้เนี่ยก็คือมีโพแทสเซียมสูง เราก็เลี่ยงๆกัน นี่ผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำแล้วก็ทานได้นะคะ เมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเราทานผลไม้หรือผักที่โพแทสเซียมต่ำแล้วเนี่ยถูกประเภทแล้วนะ แต่ให้ถูกปริมาณด้วยนะคะ อย่างเช่นสับปะรดก็ หกถึงแปด ชิ้นคำ ลองกอง หก ผล ชมพู่ หนึ่งถึงสอง ผล คือถ้าเกิดคุณทานโพแทสเซียมต่ำก็จริง แต่คุณทานเยอะเกินไป มันก็คือเป็นโพแทสเซียมสูงอยู่ดีนะคะ โพแทสเซียมก็จะเกินอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ควรจะทานปริมาณให้ถูกต้องด้วยนะคะ อันนี้คือผักนะคะ นี่คือผักที่โพแทสเซียมต่ำนะ พริกหวานเป็นสีเข้มไม่ต้องสงสัยนะ สีเข้มแต่เผอิญว่าเขาโพแทสเซียมต่ำนะ โชคดีมากเลย เพราะว่าเขาอร่อยนะ เขาเป็นผักที่อร่อยนะคะ แล้วก็ทำอาหารได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็โพแทสเซียมต่ำนะ ผักเรามีหลายอย่างเลย แล้วก็ทานปริมาณให้ถูกต้อง บีก็มีตัวช่วยนะ บีมีตัวช่วยนะ ในการดูแลไตให้สุขภาพดีนะคะ อาจจะฟื้นฟูขึ้นด้วย หรือว่าชะลอความเสื่อมลงนะ จะได้ชะลอการฟอกไตล้างไตได้นะคะ ก็เป็นซองสูงประมาณคืบหนึ่งเด็ดจุกแล้วก็ดูดเลยอย่างนี้นะคะ สองตัวนี้นะ คือตัวสีเขียวนี้นะคะ อูมิเนี่ยก็ช่วยดูแลเรื่องตับไตนะคะ แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทาน ส่วนสีเหลืองก็ช่วยดูแลเรื่องความดันไขมัน แล้วก็บำรุงหัวใจนะคะ คู่นี้เนี่ยบีดูแลผู้ป่วยโรคไตมาสิบกว่าปีแล้ว ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างอย่างเช่นท่านนี้อายุ แปดสิบ แล้วนะ ไตระยะ สี่ นะคะ อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยเหลือแค่ ยี่สิบสาม คือการกรองของไตอยู่ระยะ สี่ นะคะ พอทานอูมิเนี่ยวันละสองซองนะคะ แล้วก็ฮาร์ทเนี่ยวันละหนึ่งนะคะ ต่อเนื่องกัน สอง ปี ปรากฏว่าเออเราจะทานเพื่อให้ชะลอไม่ให้ไตเสื่อม ปรากฏว่าดีขึ้นปรากฏว่าดีขึ้นนะ อี จี เอฟ อาร์ ขึ้นมา สามสิบสอง อ้าว ขึ้นมา สาม บี เลยนะคะ เราทานเพื่อไม่อยากให้เขาเสื่อมลงไปกว่านี้ เขากลับดีขึ้นมาได้ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไตด้านไหนก็ตามนะคะ อยากปรึกษา บี เนี่ยก็ แอด คิว อาร์ Code มาได้นะ หรือโทรศัพท์มาก็ได้นะ บียินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย